สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท เอเอ็มซี Medical Supply จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง EKG ยี่ห้อ Carewell รุ่น 1112M นะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในตัวเครื่องก่อน อุปกรณ์ชิ้นแรกก็จะมีในส่วนของสาย EKG มาให้นะครับ 1 ชุด อยู่ในซองแพ็คอย่างดีแบบนี้นะครับ ชิ้นที่ 2 จะเป็นตัวคลิปนะครับ 4 ชิ้นอยู่ในกล่องนะครับ ก็จะมี ตัวจุกนะครับ รุ่นนี้จะพิเศษที่ว่ามี ไขควงนะครับ แถม 1 อัน แล้วก็จะมีปากกาสำหรับ ทัชหน้าจอให้ 1 อันนะครับ แล้วก่อนอื่นมาดู ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ด้านหลังตรงนี้คือจุดบริเวณที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งอันนี้คือใส่ให้เรียบร้อยแล้ว มาดูกันนะครับ ขั้นตอนการเปิดเครื่องนะให้กดที่ปุ่ม สีส้มนะครับค้างไว้ เดี๋ยวหน้าจอเขาจะ ทำการรัน แล้วก็เดี๋ยวเครื่องก็จะเริ่มการทำงานนะครับ ระหว่างที่เปิดเครื่องมาดูวิธีการใส่กระดาษ ด้านข้างของเครื่องเนี่ยจะมีปุ่มสำหรับกดใส่กระดาษอยู่นะครับ กดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลย ให้เรายกออก แล้วก็ตัวเครื่องจะมีในส่วนของแกนกระดาษ ให้ 1 อันนะครับ วิธีการใส่ให้เราใส่กระดาษแบบนี้ ใส่ลงไปนะครับ สังเกตว่าตัวแกนเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะยุบได้นะครับแบบนี้ เวลาใส่ให้เราใส่ด้านนี้ลงไปก่อน เสร็จแล้วให้เราจัดให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ส่วนฝาปิดตัวนี้ให้ปิดลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องสอดเข้าตัวแกนสีดำตรงนี้นะฮะ ให้ปิดลงในลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ล็อกทันที ถ้ากรณีที่ ใส่แล้วกระดาษไม่ขึ้นนะครับ ตรงที่หน้าจอเนี่ยจะเขียนว่า no paper เป็นตรงสื่อสีเหลืองให้อยู่เนี่ยสังเกตเลยว่า ขึ้น no paper อยู่เพราะว่าเรา ใส่กระดาษยังไม่เสร็จหรือว่าเราใส่ผิดวิธี ถ้าอย่างเราสอดเข้าแกนตรงนี้ก็จะขึ้นฟองตรง no paper ให้นะครับ ถ้าใส่ถูกก็จะเปลี่ยนเป็นตัว read off แบบนี้นะครับ มาดูวิธีการตั้งค่านะครับ ซึ่งหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอ standard ที่ทางเราจะเซตไปให้ลูกค้าเลยนะครับ ช่องแรกตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดการใช้งาน ก็ อยากให้ลูกค้าใช้เป็นในส่วนของตัว auto นะครับ ซึ่ง auto เนี่ยตัว report เขาจะ record ออกมาให้เลย สรุปผลออกมาให้เลยนะครับ ว่าการเต้นของหัวใจเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ สรุปให้เลยว่าปกติหรือไม่ปกติ จะเป็น report แบบนี้นะครับ ถ้ากรณีที่เราใช้ในส่วนของโหมด auto จะมีในส่วนของกราฟ แล้วก็สรุปผลให้ตรงนี้เลย แต่กรณีที่คุณหมอเขาตั้ง สั่งให้เป็น ตัว manual นะครับ ตัว manual จะออกมา แค่ lead ที่เราเลือกไว้นะครับและจะไม่มีสรุปผลให้นะครับ นี่เดี๋ยวขอเลือกไว้ที่โหมด auto ก่อน นะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่าอย่างอื่นให้เราตั้ง ที่หน้าจอได้เลย หรือว่าต้องการตั้งที่มันละเอียดกว่านี้ก็ให้เข้าที่เมนูนะครับ อย่างเบื้องต้นก็คือตัว AC 50 Hz เนี่ยจะเป็นการกรองสัญญาณการรบกวนจาก ไฟ AC ไฟบ้านของเรานะครับ แล้วก็อย่างพวกนี้จะเป็นค่า EMG อย่างเงี้ยเราก็ปิด off ไว้นะครับ AS ADS นะครับเราก็เปิดไว้ปกติ อันนี้เป็น auto นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของความเร็ว ของตัวกราฟนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้จะมี 25 กับ 50 นะครับ จะทัชลักษณะนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของความสูงนะครับ อันนี้เดี๋ยวตั้งให้เป็น 5 มิลลิเมตร ก็ช่องถัดมาช่องนี้นะครับ จะเป็นการเลือก report ว่าจะให้พิมพ์ออกมาลักษณะไหน อันนี้ผมตั้งเป็น6คูณ2บวก1 R ก็คือเป็น 6 lead นะครับ 2 แถวหน้าหลัง แล้วก็ บวก 1 R ก็คือ lead rhythm lead 2 ให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งหมอเขาจะเน้นดูในส่วนของ lead 2ซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าเมนูนะครับ เข้ามาที่เมนู นี้จะถ้าไม่ถนัดปากกาก็ใช้มือจิ้มได้เลยนะครับ การตั้งค่าเมนูก็จะมีในส่วนของการเข้า Work Mode นะครับ Work Mode ก็จะเป็นการตั้งค่าแบบละเอียดขึ้นมาหน่อย จากที่เราตั้งค่าที่ด้านนอกตรงนี้ทีแรกแล้ว นะครับ ก็จะมาตั้งโหมดการใช้งานนะครับ จะมี ในส่วนของการ Print Report นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลย อันนี้คือเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ส่วนตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ เราเป็นการกรองสัญญาณขึ้นความถี่การรบกวนก็อันนี้คือเซตให้เป็นค่ามาตรฐานหมดแล้วนะครับ Lead อันนี้จะเป็นอย่างที่บอกไปก็คือจะเป็น lead rhythm นะครับ ที่เรา record มาให้เป็น1 lead พิเศษก็คือเป็น lead 2 ตรงนี้ ว่า lead นี้เราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ อันนี้ตั้งเป็น lead 2 V1 V5 ให้นะครับ เป็น standard อยู่แล้ว พอเราติดกับคนไข้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าดูแล้วในลักษณะของกราฟมันโอเค เราสามารถ กดพิมพ์ได้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของ report ซึ่ง report ตัวนี้ที่มันออกมายาวๆแบบนี้นะครับ ซึ่ง ก็เป็นขนาดที่ยังไม่ได้มีการเซตค่าอะไรก็คือเป็นค่าที่เซตมาจากโรงงานทั้งหมดเลย ถ้าเราเซตค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะออกมาเป็นแค่ ประมาณขนาดกระดาษ 1 A4 ประมาณเท่านี้เองนะครับ ส่วนปุ่มการใช้งานต่างๆ ในส่วนของคีย์บอร์ดด้านล่างตรงนี้นะฮะ ก็ใช้ทดแทนได้กรณีที่ตัวทัชสกรีนเรามีปัญหาหรือว่า ไม่ถนัดในส่วนของตัวทัชสกรีนนะครับ เผื่อต้องการตั้งเวลาหรือว่าต้องการตั้งค่าอย่างอื่นอย่างเงี้ย ถ้ากรณีที่ทัชสกรีนตรงนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย เราก็กด ปุ่มด้านล่างตรงนี้แทนได้เลย System Setup เนี่ยตั้งภาษาตั้งอะไรก็ ภาษาก็มีได้แค่ภาษาอังกฤษนะครับ กับภาษา จีน <laughs> ไม่มีภาษาไทย อันนี้วันที่เวลาตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นวันที่ 9 เดือน 10 ปี 2020 ตอนนี้ก็ บ่าย 3:41 นาที อันนี้เซตให้แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนก็สามารถติ๊กที่หน้าจออย่างเงี้ย เปลี่ยนง่ายๆครับ ได้หมดเลย วิธีการใช้งานก็เบื้องต้นก็มีอยู่ประมาณนี้